ไม่ต้องพูดก็ได้
โอ้ยแพ้เลยนะแพ้เลยเนี่ยแพ้เลยอยู่ดีๆออกไปข้างนอกเนี่ยแพ้รอบนี้แรงมากครับโอ้สีม่วงโดนชนกระเด็นกระเด็นเฮ้ยโอ้โหโอ้โหตอนนี้
ไม่สะทก
เกิดการต่อสู้กันโอ้ยชนแล้วชนแล้ว
ไม่สะทกสะเทือนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่สะทกสะเทือนครับ
เฮ้ยเฮ้ยสีม่วงว่าไง
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เรามาเล่นเบเบดกับ
โอเคครับ
เบเบดอันเก่าที่ผม
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ของเปาเจ้าเปาซื้อมาแล้วล่ะครับ
พังนิดหนึ่ง
อ๋อพังนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราซื้อเบเบดมาครับซื้อมาใหม่นี่ของพ่อเป็นรูปมังกรครับมังกรหรือม้าเนี่ย
สีก็ถลอกนิดหนึ่ง ไม่ใช่ม้าม้า
เป็นม้าเหรอแล้วไหนไหนของเปาอะ
หนูเป็นรูปหมาสามหัว
ของเปาเป็นรูปอะไรครับ
ผิดด้าน
โอ้เอาผิดด้านหัวกลับหัวกันโอ้
ดูดีๆ
คือของเจ้าเปาอ่ะเป็นรูปหมาสามหัวครับสีทองนะของคุณพ่อเป็นสีฟ้าวันนี้เราจะมาประชันกันในหม้อสุกี้อันนี้
แม่แม่ยังไม่ เอามาแกะกันเลย
โอเคอ่ะแกะเลยครับแกะเลยครับว่าข้างในอันนี้ซื้อมาสามสิบบาทนะครับเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง
ถูกกว่าของหนูอีกสี่
ใช่อ๋อเขาก็จะมีนี่
นี่
ตัวแบบ ปล่อยปล่อยเบเบดออกมาเขาเรียกว่าอะไรเพราะไม่รู้จักเหมือนกันนะ
อันนี้ อันนี้คือของที่ไม่สำคัญ
อ๋อโอเคโอเคไหนแกะอุปกรณ์ออกมาดูว่ามีอะไรบ้างครับ
อ๋อ
อ่ะเทก่อนเทก่อนอะไรอันนี้มีไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอออันนี้เพื่อนๆคุณพ่อก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ
นี่ไงพ่อ
ใครรู้จักคอมเมนต์ได้ด้วยว่ามันคืออะไรกันแน่อ่ะเดี๋ยวให้เจ้าเปาประกอบให้คุณพ่อนะครับ
หนูเรียกเรียกเบเบดเบดไอตัวพระเอกว่าชิบะ
โอ้
โคตรไม่หมายถึงว่ามันอ่อนมาก
โอ้ตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยใช่ไหมเบเบดเนี่ย
ใช่
อ่าโอเคครับ นี่ครับอันนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เฮ้ยของของพ่ออาจจะไม่ได้เปรียบ
ของพ่อก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ของพ่อจะไม่ได้เปรียบอ่ะ
โอ้ของเจ้าเปาอ่ะเป็นเหล็กจริงๆนะครับแต่ว่าของคุณพ่อเป็นแบบเป็นพลาสติกครับก็อาจจะสู้เจ้าเปาไม่ได้
เหล็กเหล็กเหล็กนิดหนึ่งเหล็กนิดหนึ่ง
อ๋ออันนี้มันบางกว่าครับอันนี้มันบางกว่าอ๋อโอเคของเจ้าเปาจะแข็งกว่าอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกันก่อนนะครับ
ของหนูใหญ่เลย
ได้ครับ
อ่าอันนี้ของพ่อลืมไป
นี่อันนี้คือสนามประลองของเรานะครับก็คือกะละมังอ่ะเดี๋ยวให้เจ้าเปาลองของเจ้าเปาก่อนนะครับว่าแรงแค่ไหน
ของน้ำอยู่ด้วย
อ่าโอเคโอเคโอเคอันนี้ก็คือสนามประลองของเรา
อ้าวอันนี้ ไม่ต้องพูดก็ได้
โอ้ยแพ้เลยนะแพ้เลยเนี่ยแพ้เลยอยู่ดีๆออกไปข้างนอกนี่แพ้เลยนะครับ โอเคครับเป็นเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคใช่ไหมครับ โอ้ยผิดพลาดทางเทคนิคอีกรอบ เดี๋ยวเจ้าเปาจะลอง ปล่อยให้ดูนะครับเบเบดอันแรกครับอ่าเต็มตัวโอเคครับเอ้ยจะหมุนไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอ่า
ตัก
เดี๋ยวดูของคุณพ่อบ้างนะครับ
สักหนึ่ง
สองหนึ่งไป เอาละครับตอนนี้เกิดการต่อสู้กันแล้วครับโอ้โหสีม่วงวิ่งเร็วมาก โอ้โหสีเหลืองโอ้โหเบียดสีม่วงไปเบียดนิ่งนึง ไม่เป็นไรครับยังยังสีม่วงว่าไง
จะยืนนิ่งๆให้ไหม
สีม่วงวิ่งวงใดครับโอ้โหสีเหลืองวนข้างนอกจะโดนจะไหมวันเนี้ย
เหมือนทั้งคู่แพ้อะ
ยัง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  เฮ้ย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 เอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวก็ให้พ่อหมดไป
ย เอ้ย
ของหนูเดี๋ยวให้พ่อหมดไป
เอ้ยใครจะหมดก่อนกันครับตอนนี้ไม่ชนกันครับแต่ดูว่าใครจะนานกว่าครับ ใครจะหมดก่อนเย้
แค่มันชน
ตัวเล็กแต่ก็ชนะครับก็เสมอกันไปนะครับเดี๋ยวดูรอบถัดไปครับเพื่อนๆ
สามสอง
สองหนึ่ง รอบนี้แรงมากครับโอ้สีม่วงโดนชนกระเด็นกระเด็นเฮ้ยโอ้โหโอ้โหตอนนี้
ไม่สะทก
เกิดการต่อสู้กันโอ้ยชนแล้วชนแล้ว
ไม่สะทกสะเทือนครับ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยสีม่วงว่าไงสีม่วง
ไม่สะทกสะเทือนครับ ไม่สะทกสะเทือนครับ
สีม่วงสีม่วงโดนไหมตายไหมตายไหมตายไหม
ไม่สะทกสะเทือนครับ
เอ้ยเออสีม่วงแพ้ไปครับ
หยุดไปเลย
อันนี้เจ้าเปานำไปครับโหหยุดยากมากครับ ของสีเหลืองเจ้าเปานี่แบบว่าโหโคตรนานละ
เฮ้ยหยุดดิ กด
เออรอบใหม่ครับโหชนกันโอ้โหตอนนี้แบบโอ้โหโอ้โหสีม่วงยังไงชนขอบอย่างเดียวโอ้โหกระเด็นเลยครับ
ปังปังปัง ของหนู ของหนูส่วนใหญ่ชอบวนมากกว่า
โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้หนูตีครั้งเดียวเกือบครั้ง
ตายเลยอะ จัดการไปอีกแล้วครับ
หยุดไป
เออ โห รอบนี้ต่อไปครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
เจ้าเป่าสามตัวเฮ้ยมาดิครับมาดิครับ
นะครับรอบใหม่มาอีกแล้วครับตอนนี้ สีม่วงโอ้โหสีม่วงโดนชนทีกระเด็นกระดอนครับ
ทำไมของหนูมันชอบวนอ่ะของหนู
ใช่ใช่ใช่เอ้ยเอ้ยเอ้ยสีม่วงสีม่วงโอ้โหชนอีกทีเรียบร้อยครับ
ปัง
ยังไม่ทันได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูโอ้โหยังมีการซ้ำอีก
ปัง
โอ้ครับวันนี้เราก็มาเล่นเบเบ้กันเป็นไงจ๊ะป่ะ
สี่ต่อสามสี่ต่อศูนย์สี่ต่อหนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งครับสี่ต่อหนึ่งโอเคครับเสมอหนึ่งนะครับเปาชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็คุณพ่อชนะหนึ่งเกมครับอ่ะโอเควันนี้เป็นไงครับสนุกไหมครับ อ่ะฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยนะไปแล้ว